จังจัง
พี่ทีหยิบนี่ต้องระวังนะลูกเดี๋ยวแก้วมันร่วง
ครับ ครับ
ผ้าถังเดียว เดี๋ยววันนี้ซักผ้าขาว ต้องช่วยแม่เก็บของขึ้นมา แป๊บนึง
เดี๋ยวนะครับกำลังเล่นเกมวันสองวัน
แม่เก็บของอ่ะยังเอาอยู่ดูน้องทีกันใช่ไหมคะ <laughs> โอ้ พี่สมชายพี่สราวุธสวัสดีค่ะ เหมือนยิ่งดึกโอ้ยไม่ดึกหรอกคือจริงๆแล้ว2 ทุ่มมันก็ไม่ได้ดึกแต่ว่า คือพี่ทีเขานอน3 ทุ่มแต่คุณแม่ว่าจะแวะไปทางนู้น ในที่พี่ทีก็3 ทุ่มก็หลับเนี่ย พี่สราวุธพุ่มทองสวัสดีนะคะ ไม่ได้เจอกันนานหรือเปล่าเอ๊ะคุณแต่ว่าน่าจะเป็นเพื่อนกันแล้วแหละ พี่สราวุธพุ่มทองสวัสดีนะคะพี่สมชายอันนี้เพื่อนเก่าแบบมันเด้งมา อันนี้ที่ชาร์จแบตพี่ที เดี๋ยวต้องช่วยกันแบบพี่ทีจะถือกระเป๋าเขียวให้แม่ใช่ไหม ที่ โอเคเดี๋ยวแม่จะถือ อันนี้ทำไมมันชาร์จไม่เข้าอ่ะ โอ้อันนี้100%ละอันนี้ชาร์จ แต่ว่าเครื่องเนี้ยชาร์จมันไม่เข้านะ พี่สลาขอบคุณกดไลค์นะคะ พี่วินัย Hello ไม่อ่านย้อนหลังก่อนรับแม่นะครับผมเห็นอยู่ต๊อกต๊อกครับ แล้วอยู่เล่นคนเดียวผมเห็นอยู่ แต่ละคลิปน้องเล่นคนเดียว คุณแม่มีลูกคนเดียวค่ะพี่อ๋องชัยสวัสดีนะคะพี่วินัยสวัสดีนะคะ <laughs> คนเดียวก็ คุณแม่ไปด้วยคุณแม่เป็นตากล้องแม่ถ่ายแล้วก็
รู้หรือไม่
น้องคนเดียว ก็ถูกแล้วค่ะ
รู้หรือไม่ ว่าไป
<laughs> คุณแม่มีลูกคนเดียวค่ะทุกคน
ไม่สนใจแต่เลย
พี่วินัยน้องทำอะไรน้องแฟบทำอะไรลูก เล่นเกม
ฟุตบอล
เกมฟุตบอล
FC
เกมฟุตบอลค่ะทุกคน
ผมพูดชื่อเกมได้ไหม
ไม่แน่ใจ
อืมไปแล้ว
ไป เดี๋ยวไปต๊อกต๊อกเนาะแป๊บหนึ่งได้ไหม
ได้
ไปแล้วคุณแม่จะขออนุญาตขึ้นบ้าน
ได้
คุณแม่ขอแวบแวบต๊อกต๊อกนิดนึงนะคะทุกคน พี่วินัย คุณแม่จะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วค่ะ ไลฟ์มากี่นาทีแล้วเอ่ย1 ชั่วโมงเท่าไหร่อ่ะ โอ้2 ชั่วโมง1 ชั่วโมง59เห็นไหมคุณเล่นๆ2 ชั่วโมงเลยทุกคน บ้านฟ้าคุณแม่ไลฟ์มา2 ชั่วโมงแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ใครที่อยู่คุยกันเป็นชั่วโมงอะแสดงว่า อยู่บ้านปกติอยู่แบบกำลังถ่ายฟีดนู่นนี่นั่นอยู่ไม่ได้ไปไหนเนาะ
แล้วก็มาเลือกที่ชอบไป
ใช่แล้วก็มาเล่นมาคุยกับน้องไง มาเล่นก็คุยกับน้องอาแปะ <laughs> ครับแม่หวัดดี พี่วินัยขอบคุณนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ขอไป ขอไอ้นี่ก่อนทักทายต๊อกแต๊กแป๊บหนึ่งเพราะว่าพี่เดี๋ยวพี่ทีเขาต้องนอน3 ทุ่มแล้วทุกคน <laughs> ไปละอันนี้2 ชั่วโมงละไปละพี่ทีไป ไปแล้วเจอกันนะคะทั้งสองช่องเลย
บ๊ายบายค่ะ
บ้านแดงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ้านฟ้าขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ คุณแม่ก็ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จการงานการเงินสุขภาพร่างกายแข็งแรงราบรื่นกันทุกคนนะคะ ขอให้มีเงินไหลเข้ากระเป๋านะคะ ทุกๆวันเงินเต็มกระเป๋าเลยนะ เต็มบัญชีเลยนะ หน้าม้าดีมากเลย <laughs> พี่เดน่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีครับ
ไปมาใหม่นะ เดี๋ยวนะ ลงทีละช่องก่อน ไม่กดพร้อมกันไม่ได้ พี่ทีช่วยแม่ถือของ
ครับ